ครับในเราจะมากุ้งรีวิวกุ้งนะครับ
จับกุ้ง
ไอ้ตัวไอ้นี่ตายซะแล้วนี่
จับกุ้งนะครับนี่กำลังถือ
โอ้ยไหนไหนให้เพื่อนดูหน่อยลูก
อะไรกัน
โอ้น้องแต๊งจับกุ้งเป็นครั้งแรกครับอันนี้ตัวเป็นๆเลยนะเพิ่งขึ้นจากบ่อเลย
นี่ไง นี่ไหนทางนี้ดิ
อุ้ยขาที่เดียวๆเลย
มันกระโดดเมื่อกี้
เอากระโดดเลยน้องแต๊งลองจับให้เพื่อนดูหน่อยลูก
เออเนี่ย นี่ เนี่ยว่ายน้ำเลยแหละ นี่ที่จับงี้สิลูก จับงี้
ว้ายตกใจตกใจ
จับ อย่างนี้ จับอย่างนี้
จับอย่างนี้เอาย่า
เออจับอย่างนี้นี่ไงจับใหญ่ตัวนี้ นี่
โอ้ขา ที่
เราดูที่ตัวอย่างนะเนี่ย
ใหญ่
ว้าว
โอ้มีหัวสีอะไรน่ะ
นี่
อุ้ยแตงนี่กระโดดออกไปแล้วน้องแต๊งจับ
อ้าวทำไมมันไม่เดินอ่ะ ตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่เดินเอาตัวนี้สิเนี่ยที่มันดิ้นอยู่เนี่ยลูก
ฮะ
ดำ
เออ
เอาตัวนั้นตายนี่ต้องเอาตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ตายเดินได้
อ๋อตัวนี้อ๋อนี่ไงเดินดีดีเดิน
ดูน้ำนี่สิ
อ๋อได้ไหม
จอยมาแล้ว
ได้เจอ
นั่นขาทีอุ้ยขาโบกสะบัด
ขาทำไมมันไม่เดินอ่ะ
นั่นไงมันเดินแล้วน่ะ
มันเดินแล้วทำไมถึงเห็นมันหงายท้อง
อ๋อหรือว่าเราใส่น้ำน้อยเกินไปเดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง
ว่ามันไม่ตาย
ไม่ยังไม่ตายไงเอาใส่เสียงตัวไหนกระโดด
เนี่ยตัวเนี้ย
เอาจับให้เพื่อนๆดูหน่อย
ตัวเนี้ย
หัวมันทิ่มนะแหลม
ว่ายน้ำเนี่ย
เอามันจีบขาใหญ่เลยแดง อุ้ยจีบขาใหญ่เลยดูดิ ไหนมีตัวไหนดิ้น
นี่เหรอครับ
นี่
ตัวนี้กำลังดิ้นอยู่เลย
ตัวนี้ไม่ดิ้นเลย ให้มันหมดแรงเนี่ยตัวเนี้ยแข็งแรงเนี่ยตัวเนี้ย ตัวเนี้ยตัวเนี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยแล้ว